ขอเสียงหน่อย อืม เฮ้ย เรามาดู ควาน ซาโดครับ ถอยนู่นถอย เองเนี่ยตัวตบเลยเอง เออ จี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  จีจีเออจีจีเออ เออจับละเออ ควานซาโดเออเออ เออ
ดีป่ะ
เออคีโน่วะคีโน่วะ วะขี้วะ รถกำลังเอาดินมาถมนะ อืมไม่ชิป อืม
กอดกันกอดกัน
อืมเออ ก่อนโน่วะก่อนโน่วะ โอ้มาเลยครับรถสั่นครับ โอ้โอ้ อืม อืม
กูว่าห้อนเลยก็เสียรายตัวเนี่ย
ผู้หอนไว้เออ เออ เฮ้ย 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 ตัดมือไหนเดี๋ยวผมแกะตัดมือไหนฮะ อากาศร้อน อืม
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
ไปหาพ่อไปหาพ่อไปหาพ่อไป
พอ
หาพ่อหัวไป ไป
พอไปนั่งวะ
<laughs> ดื้อนะ ดื้อเหมือนโดเลยเออโดโดไอ้โดขาหลังเลยเนี่ย เออเออมาเลย เออ มาเลย มาเลยเออ เออ มาเลยเอ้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 ย อืม อืมดีใจ บัวบานบอกลูกผู้ใดวะเป็นตาเตะเถอะวะ อะไรอะไรบัวบานมองด้วยหางตาละ เขาเตะเดี๋ยววันนี้ ไอ้เจ๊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 นี่บัวไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ดูบัวเจ้าเล่ห์ครับมองด้วยหางตาละไอ้ ซื้อยังนะโซดาเปล่า สร้างเหมือนพ่อ ให้มาจับเบิ้งห้ำหน่อย จับเบิ้งหน่อยอายุเฮาซ้ำกันเลย อืมเล่นกับเฮาวะเฮาเล่นแล้วนี่ เล่นกับเฮาวะ เผลอนะ เตะพ่อไปเตะลูกมันนั่นน่ะ <laughs> ผมรู้แล้วทำไมควานหัวไม่อยากให้ ไอ้โซดามาอยู่ด้วยนะ ปวดหัวมันมืดเลยน้อง <laughs> อู้ดูสั่น โรงช้างสั่นเลย เออเออ
เรื่องง่ายครับ
เออระวังลูกนะ บัวจะเตะเด้อลูกข่อยเด้อบัว เดี๋ยวเคลียร์กันก่อน เออ
ลาอย่าเล่นวะ
เออ
ยืนซื้อยืนซื้อนี่ละอย่าเล่น
นอนเด้นอนเด้ แล่นไปแล่นมานอนเด้
ยืนซื้อยืนซื้อ
เอออยู่ซื้อเออ ไอ้ โนเตะนะ เอาแล้วเอาแล้วบัวมาแล้วบัวมาแล้วบัวมาแล้ว <laughs> เอาแล้วเอาแล้วบัวมาแล้ว หางมาแล้วหางมาแล้วโอ้ย เออเฮ้ยหนีแล้ว <laughs> เออ เออโน่กันได้โน่นโน่นโน่น อืม อืมไอ้เจ๊ไอ้เจ๊บัวนอนแล้วเอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวจับไปหายเอาจับไปหายเอา เอ้ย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 นอนแล้วเอ้ย เอ้ย โอ้ อืมโนบอกขาหลังไหม ลูกคอนหัวนะเขาสนใจขาหลังไหม หืม บย่านบ่มาลาบย่านบ่ หืม เดี๋ยว เอ้ย เอฟซี บัว เอฟซีหัวโล้นจากไหนวะ อืม พี่วัวชอบแกล้งเด็กนะครับ อาชีไอ้ทำท่าอะไรนี่ อยากเล่นกับโชดาโอ้ย รุ่นเดียวกัน เรารุ่นเดียวกันนะอันนี้ก็หกขวบอันนี้ก็หกขวบ เอออันนี้ก็หกขวบเหมือนกัน เพลงไหนอ่ะตบดากเบิ้งตบดากเบิ้ง ตบดากเบิ้งเออบายดากละ เออเบิ้งอยู่ไหมเบิ้งอยู่ เออเฮ้ย อันนี้วันนี้วันนี้ทั้งดากทั้งดากนี่เล่นทั้งดากนี่นี่เล่นทั้งดากนี่เอ้า อืมไปหาพ่อกันเลยเอ้าเอ้ยมึงหนีไปใส่มา เซียวเซียว เซียวเข้าเซียวกันเฮ้ยเซียว เออ เออเซียวเซียว เราเซียวกันนะ เออนี่จับเลยนะ นี่เออโอ้ย งอ งอ อืมอืมอืม เล่นน้ำนะครับวัดโซดา เขาสิไปเล่นน้ำในโซดา ดู วัด เดินดูลูกเนาะ เออเออ นอนนี่บ่หัว โซดา อืม อืม เออเออเออ ดูอยู่ดูอยู่ เอ้ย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  อืม <laughs> โน เออของแท้น่ะของแท้น่ะ เออของแท้น่ะ ลูกเจ้าบ่หัว คอยเตะเดี๋ยวว่าจักเที่ยนึง เตะมันกลมๆนี่อืม อืมอืมอืม อืม บัวมองชอบแกล้งเด็กนะครับ อืม ผมว่าลุยปีดนะ อวบเหมือนกันเลย กินนมเยอะ เออเฮ้ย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  หันหางมาแล้วหันหางมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหางมาแล้ว หันหางมาแล้วนี่ เฮ้ยอู้กระจกสั่นหมดเลยอะ กระจกบ้านสั่นเลยครับ อืม เอาโซดามาแล้วโซดามาแล้ว แล้ววะ ว่าบอกว่าแล้วเราบุญ นานๆมาทีนะครับก็จะ อันนี้หน่อย เฮ้ย เฮ้ยเหลือน้องคนนี้ เซียวจะปีนึงหัวหกปีวะ ฮะ เอาซี่นะเอามันก็จบโรงเรียนเหรอ เตรียมบ่ ก็ใส่ชุดจบวะ อ๋อพี่บัวเป็นพี่ปีนึงเอ้ยสองปี อืม เออเออเออล่าเริงนะ โซดาล่าเริง เออเออ อืม อืม อืม
วิ่งแล้วไปพี่ แล้วไปก็เอาไป ดูสิพอแล้ว
คือมาแล้ว ไอ้โน่ ไอ้โน่เตะได้ ดึงขาด้วยเออ โอ้เตะนั่นแหละไม่รู้เลย เปิดได้นะพี่บัวบอกเอ้ยรู้ผู้ใดวะ อืมอะไรนะ เฮ้ย ไปไปล่างสร้างไป อืม โน่บอกโตจี๊ดแต่ว่า จี๊ดเหมือนโนไหมโอ้จะปีน จี๊ดเหมือนโนไหม
ผมลงผมลง ล่าสร้างล่าสร้าง
อืม
ล่าสร้างก่อน ล่าสร้างกู
เราไปดูโซดา อะไรนะโซดาล้างช้างนะเปียกว่าไปอีก
เปียก เอาล่าสร้างแล้ว ข้างนี้ บ่เปียกดอกบ่ให้เปียก ผมลงผมลง ไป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 เอาผิดไป
โอเค
ไป
เออ สวัสดีครับ เอ้ยโดนกี่ดื้อ